โอเคก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม TanNer นะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire อีกแล้วผม วันนี้ก็อยู่ในโหมดธรรมดานะผมวันนี้ก็ ไม่ได้พูดนานเลยเล่นชิวๆหน่อยนะ โอเค
Tiga.
เก็บปืนก่อน ปืนที่ชอบใช้ก็น่าจะเป็นปืนนี้แหละ ปืนปืนชาร์จครับผม หวังว่าจะไม่มีคนนะ ไม่มีคนก็ดี โดนแย่งของไปหมดแล้ว เวรกรรม เปลี่ยนหลัง เปลี่ยนหลัง คืออะไรลูกซอง เปลี่ยนบ้าน ยาเนี่ยขอสักห้ากล่องก็พอแล้ว โอเคเกาะสามได้อยู่ กระทะ กระทะสกินใหม่ผมกระทะ ถ้าเติมล่วงหน้า เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ซื้อขั้นน่ะ ซื้อขั้นล่วงหน้าน่ะมันจะให้ มันจะได้ โอเคได้ยาครบแล้ว ยู เอ็ม พี มาเอาปืนชาร์จมาสองอันอยู่แล้วเนี่ย ขอปืนยาวหน่อย มีคนดาว จะไปช่วยไหมเนี่ย จะอยู่ตรงไหนไม่รู้เลย เกาะยังไม่ เอยของยังไม่พร้อมเลย โหลดนะ ไปอัพเกาะก่อน ตอนนี้ไม่ปลอดภัยไอหอนาฬิกาเนี่ย ตายเร็ว บอกเลย แน่เนี่ย โอ้โดนระเบิด ถ้าเข้าไปเราจะตายด้วยไหมเนี่ย ไอ้หนูยืนนิ่งนะ อยู่ไหน อ๋อเห็นแล้ว พอมีต้นไม้โอ้โหโคตรเนียน มันขึ้นมาแน่ๆเลยกูว่า เตรียมปืนไว้รอ น่าจะดาวแล้วนะ โอ้ตายกันไว นะ ขอตายด้วยคนนี้เนี่ย เอากระทะเอากระทะไปข้างหลังฮะกันกระสุน <laughs> ถือปืนพกมา เอาของเอาไอ้ห่าเอาสองไม่ได้แล้วกู มันแย่งของสองแล้ว ขึ้นไปไม่รอเลย มีอะไรให้ใช้บ้าง ปืนยาว ปืนยาวไม่มีกระสุนใช่ไหม โอเคได้อยู่ เอาแบนมาสิ อะไรแมกกาซีนเนี่ยโอเคไม่ใส่ไม่ได้ เกาะสี่ตอนนี้หมวกสองไม่น่าจะรอด แต่ก็ได้อยู่ น่าจะรอด เราเหลือสองคนตอนนี้ สองคนเดี่ยงแล้ว แหมมีหลบมีหลบรู้ก่อน เนี่ยปืนไม่แรง กระสุนก็ไม่มี ต้องขึ้นมาแน่ๆเลยดูแล้ว โยโย ใครเปิดเพลงเลยวะเนี่ย ต้องมาแน่ๆเลยว่า แหมโดนน็อกแล้วไง ทำไมล่ะ แอสไปเลย เกียร์ระเบิดมา ดาวไปสิครับอ๋อ กระสุนไม่มีอะฮะเอ้ยเรียบร้อยกู เร็วเร็วเร็วกระสุน ต่อสร้างพื้น เร็วเร็วเร็ว เปลี่ยนเกาะสี่โอเครอเก็บยา เข้าไปทำอะไรเนี่ยนะ เอาแตกแล้วมึง อยู่ไหนเลยนี่ ถังระเบิด น่าให้เข้าไปตายด้วยมั้ย ที่ไหนวะ
เพื่อนมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
หน้างอเนี่ย ไม่มีหรอก
มันขึ้นมาแน่ๆเลยว่า
จุกจุกนี่ก่อนฮะจุกจุกนี่ก่อนมันจะไปไม่ต้องสู้ มันมันแล้วนะเห็นไหมไอ้วอลวอลเปิดไอ้วอล มันมันวิ่งเข้าวงบ้านมา
ตายแง่แง่
สายโหดซะด้วย
ตายแง่แง
วิ่ง่ซ้ายครับโลเห็นไหมเห็นไหมเออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
แตกไปสี่หนึ่ง
สวยครับนั่นสวย
โอ้ตกสูง เยี่ยมเลย เก็บไม้หมดเก็บ
ระวังหลังนะ
เก็บไม้ได้
มีตัวอยู่ข้างหลัง
โอเค ยิงครับรออะไรเรา ไปไหนแล้ววะ โอ้ยยาสุดประตู เรียบร้อยโอ้โหไม่รอด ในแค่นี้แหละ ขอบคุณที่รับชมนะ
ปะปา ปะป๋า <chuckles>